เหตุเพลิงไหม้โรงงานทอผ้า เอ็ม เค Textile ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นเหตุเพลิงไหม้เหตุล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นโดยไฟได้ไหม้โกดังเก็บผ้าเสียหายทั้งหมดสามโกดังซึ่งต้นเพลิงไฟได้ลุกไหม้ในโกดังที่หนึ่งเสียหายทั้งอาคารคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่าสามสิบล้านบาทโดยเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรและเป็นเหตุใกล้เคียงกับเหตุเพลิงไหม้โรงงาน เอ พี ซี บี Electronics ภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีระยะเวลาห่างกันเพียงไม่ถึงสิบสองชั่วโมงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เห็นชัดว่าช่วงเวลาที่อากาศเย็นและมีอุณหภูมิลดลงเป็นอีกชนวนเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้
สาเหตุโดยหลักๆเลยในช่วงของหน้าหนาวเนี่ย อากาศเนี่ยจะมีความ แห้งอากาศมีความแห้งนะครับ จงทำให้เชื้อเพลิงเนี่ยสามารถ ลุกติดไฟได้ง่ายประกอบกับในช่วงที่มีแดดร้อนเพียงพอในจุดนี้ก็สามารถลุกได้ที่เป็นสาเหตุนอกเหนือจากในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรนะนะ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ย เราต้องระมัดระวังและป้องกันตั้งแต่ต้นนะครับไม่ใช่ รอให้เกิดเหตุก่อนแล้วค่อยมาดำเนินการแบบนี้ครับ
การตรวจตาอุปกรณ์และแผงวงจรไฟฟ้าจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงมากที่สุดสำหรับบ้านเรือนประชาชนรวมถึงการซักซ้อมคนให้เข้าใจและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ในขณะที่เกิดเพลิงไหม้
ในส่วนของแต่ละที่ของโรงงานก็จะมีการฝึกซ้อม ดับเพลิงและอพยพหนีไฟอยู่แล้วเราต้องเพิ่มความเข้มข้นในมาตรการของการฝึกซ้อมตรงนั้นเข้าไปให้เขาระงับเหตุได้ตั้งแต่ต้นครับเพราะว่าการที่รอทีมดับเพลิงเข้ามาดับเพลิง หลังจากเกิดเหตุไปนานแล้วเนี่ยความเสียหายและการลุกลามของไฟเนี่ยมันมีปริมาณสูงมากจนการควบคุมเนี่ยจะเกิดความยากลำบากครับ ถ้าเป็นสำหรับบ้านเรือนก็ต้องหมั่นตรวจเช็คอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ดูอย่าให้อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าเสี่ยงต่อการเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับสำหรับบ้านเรือนประชาชน ในจุดที่มองดูแล้วว่าเสี่ยงจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ในส่วนตรงนั้นต้องปรับปรุงแก้ไขดำเนินการให้ให้ให้อยู่ในสภาพที่มีความปลอดภัย ในส่วนของโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องซับซ้อนนะครับเพราะว่าสาเหตุมีหลายสาเหตุทั้งเรื่องของเครื่องจักรเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของสารเคมีมันมีมีหลากหลายในองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดไฟนะครับ ในส่วนของโรงงานแต่ละที่ต้องมีมาตรการในการดูแลที่เข้มข้นมากกว่านี้ครับ
แม้ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้อาจจะเป็นเหตุการณ์สุดวิสัยที่เกิดขึ้นจากระบบไฟฟ้าลัดวงจรหรืออาจเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ก็ตามซึ่งเพลิงอาจลุกลามได้รวดเร็วและขยายวงกว้างได้ง่ายเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นและสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากประชาชนก็ควรที่จะตระหนักถึงภัยที่เกิดขึ้นให้มากกว่าเดิมในช่วงที่อากาศมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นสูงข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน